หนุ่มป๋อยอมรับว่าหวงเอ๋กลัวเมียมีคนอื่นค่ะใครๆก็รู้จักนะคะป๋อณัฐวุฒิล่าสุดนี้ร่วมงาน 17 ปีตีท้ายครัว เปิดตัวในฐานะพิธีกรคนใหม่ของรายการค่ะโดยก็ถูกถามถึงภรรยาว่าปัจจุบันเนี่ยดูสวยขึ้นหนุ่มป๋อตอบว่าเหมือนได้ภรรยาใหม่ทุกวันเลยนะแต่งมาทำผมแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนับวันยิ่งเซ็กซี่บางทีเสื้อรัดรูปจนเกินไปเข้าใจว่ามันเป็นความมั่นใจของเขาวันหนึ่งเคยเป็นคุณแม่ลูกสองร่างพังแต่วันนี้กลับมาได้เราดีใจซึ่งแรกๆไม่ค่อยเห็นแต่พอมาฟังเหตุผลของเขาเข้าใจนะว่าความมั่นใจผู้หญิงมันมีค่าเพราะเขาหุ่นดีจะไม่ให้เชิดชูได้ยังไงอีกอย่างเขาโตพอจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรตอนนี้ก็ไม่ค่อยรีทัชรูปให้เขาแล้วและแฟนๆมองในทางบวกไม่ได้มองว่ามันโป๊หรืออะไรนอกจากนี้หนุ่มป๋อยังเผยว่าเคยหึงขนาดหนักนะบางทีเขาไปปาร์ตี้กับเที่ยงคืนจนคิดมากแบบว่ามีคนอื่นหรือเปล่าตอนนั้นภรรยาสวยก็เริ่มฟุ้งซ่านจนหลอนสุดท้ายก็เชื่อใจเขาสรุปเจ้าตัวคิดมากไปเองทั้งนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดที่หนุ่มป๋อเขาเปิดเผยค่ะ